สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft เป็น อี พี ที่สองแล้วครับผมนะใช่วันนี้ผมกลับมากับ Minecraft พร้อมกับเวอร์ชัน Optifine แล้วก็ Shader นั่นเองครับผมนะเอาล่ะผมลง Shader มาด้วยครับเพราะว่าเกรงว่ามันจะไม่มันนั่นเองครับผมนะคือภาพมันจืดไปอะครับ <laughs> Minecraft ปกติผมก็เลยก็ต้องหาเรื่องลงเนี่ยแหละครับ Shader ก็ถ้ามี lag มีเบลออะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคก็ โอเคเบอร์รี่ของเราก็โตเพิ่มแล้วนะครับก็ผมก็ได้ seed มาปลูกเพิ่มเติม ตอนนี้ก็นะมีของแต่ก็ไม่เก็บครับมีใส่ประจำผม <laughs> มีของแต่ก็ไม่เก็บนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับเอาล่ะไอพวกเบอร์รี่นี้นะครับก็ใช้กันบ้านของเราได้ดีมากเลยนะครับแต่ว่า คือเวลาจะเข้าบ้านตัวเองนี่มันต้องทนเจ็บนิดนึงนะครับ <laughs> ก่อนจะเข้าบ้านตัวเองก็ต้องทนเจ็บนิดนึงนะครับก็โอเค ผมก็ทำการปิ้งหมูเสร็จแล้วนะครับวันนี้เรามาทำอะไรดีครับวันนี้ผมคิดไว้สองอย่างครับก็คือการลงเหมืองแล้วก็ขยายอาณาเขตครับผมนะเป็นไปได้แล้วก็จะทำการเอ่อลงเหมืองนะครับนะเอาละ ผมต้องคิดก่อนนะครับว่าผมจะลงเหมืองที่ไหน เอิม ขอเวลาหน่อยนะครับ เออ รู้สึกว่าเราไม่มีแกะไม่มีเตียงอ้อมีเตียงอยู่ตกใจหมดอ่ะ นอนได้หายห่วงนะครับก็ โอเค แถวนี้โอ้โหค่อนข้างกว้างนะครับมันเป็นไบโอมอะไรครับเนี่ย ไบโอม snowy taiga โอเคนี่เป็นป่า taiga นะครับคือผมมีอะไรอย่างหนึ่งจะบอกครับก็คือผมยังแยก spruce กับ taiga ไม่ออก <laughs> คือบางทีผมก็เรียก spruce ว่า taiga taiga ว่า spruce นะครับก็ คือผมไม่รู้จริงๆครับว่าอันไหนเป็น spruce อันไหนเป็น taiga นะครับอันไหนก็ช่วยบอกหน่อยแล้วกันครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็น biome เดียวกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเอาล่ะนี่ก็คือ shader ผมใช้ของ บี เอส แอล นะครับเพราะว่า คือจริงๆอยากจะใช้ของ Sliders นะครับคือแต่มันไม่มีของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปดจุดหนึ่ง มันมีมันไม่มีของจุดสองครับมันมีแต่ของจุดหนึ่งครับเอาล่ะ ผมก็จะทำการ ปิ้งอะไรได้ปิ้งให้หมดนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาปิ้งใหม่ อ่านี่โอเค เอาไปต่อเติมบ้านนิดนึง เอาไปต่อเติมบ้านนิดนึงนะครับเอาล่ะ เห็นไหมครับพอเบอร์รี่ตัวแล้วมันก็สวยนะครับ ตัวแล้วมันก็สวยนะครับแหม อ่าปลูกเพิ่มแล้วผมไปทุบทำไมไม่รู้นะครับ <laughs> เอาล่ะก่อนหน้านี้ผมก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำการปลูกผักปลูกสวนครัวแล้วไปแล้วใช่ไหมเออ ผมก็จะทำการเอ่อทำการขยายพื้นที่นะครับ จริงๆว่าจะคา ขยายเกาะนอกรอบครับแต่ก็ไม่ได้ทำเพราะขี้เกียจนะครับ เอ่อ ตรงนี้ตรงนี้ขอ ไม่ว่าอะไรครับผมขอย้ายตรงนี้มานิดนึงนะครับ แล้วใครบอกให้มาวางตรงนี้เนี่ย มา เอาไปวางด้านล่างทำไม เงียบ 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 เอาละดีมาก ตรงนี้ ทำพื้นให้มันเสมอกันนะครับ เกาะมันจะได้สวยๆนะครับก็จะกลายเป็นเกาะสวรรค์นะครับ กลายเป็นเกาะสวรรค์ไปกันเลยทีเดียวนะครับ เอาเลยหนึ่งนะ สองเอาละเรียบร้อย เบอร์รี่นะครับ โอ้ติดน้ำ โอ้ยตกไปไหนแล้วนั่นนั่นนั่นโอ้ยตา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 ย โอ้จะตาย โอ้โหดินลอยน้ำอีกมาขอบคุณกีบ นิดนึงขอบคุณครับเออ ผมจะคาบดาบไว้ทำไมในเนื้อผมไม่ออกผมไม่ค่อยออกไปบูนะครับ <laughs> คือจริงๆผมไม่อยากจะออกไปบูเท่าไหร่ครับเพราะว่ากลัวตายกันเอาตอนนี้โอเคอันนี้ก็เราจะอยู่ตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าวันนี้ขี้เกียจนอนบอกไม่มีถ่านครับขอบคุณรีบคราฟอยู่นี้ ว่าแต่ว่ามันอันนี้มันมูดเท่าไหร่ครับ มูดดูไม่ออกนะครับอ๋อมูดศูนย์ เอาอะไร ปักท็อตนะครับปักท็อต ปักท็อตรีบปักกันเลยทีเดียว รีบปักเลยไม่อยากให้มอนเกิดครับผูกปักไปมั่วๆก่อนนะครับตอนนี้ลนก่อน <laughs> ตอนนี้ลนก่อนปักตรงนี้นะครับ โอ้ ปักตรงนี้นิดนึงนะครับขยายเพิ่มความสวยงามให้เกาะเรานะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเรื่อง shader ความชัดอะไรผมจะไปแก้อีกทีนึงครับว่าตอนนี้ผมลนนะครับ ผมลนว่ากลัวจะอัดไม่ทันครับก็เลยแบบว่าเออก็เลยลนไปก่อนนะครับ ผมขอตรงนี้นิดนึงตรงนี้โอ้โหตรงนี้ไม่น่าเกิดนะครับ เอ่อตรงไหนดีตรงนี้นะครับตรงโต๊ะคราฟนะครับ <laughs> สวยนะครับสวยสวยโอ้โห ตรงไหนอีกโอ้โหนี่ ผมคงไม่ได้บ้าคลั่งไปเอออะไรตรงขนาดนั้นนะครับอ่าเราบอกเขา Optifine มันซูมได้ครับนะอ่าเราก็ไม่ซูมเลยครับอืมมันไม่มีอะไรให้ซูมครับโอ้โห ความสวยจันทร์ของพระจันทร์ดูดิโอ้โหเงาสวยมากอ่ะโอ้โหแบบ อันนี้เป็นของ บี เอส แอล ครับนะก็ ไปหาโหลดมาใช้ได้ครับแต่ ถ้าเปลี่ยนได้ผมก็อยากจะเปลี่ยนเป็นเอ่อ sliders นะครับก็แต่เสียดายมันไม่รองรับนะครับก็เอ้ยกัดกันแล้วกัดกันแล้วกัดกันแล้ว ตายมันนะโอ้หนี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 กัดกันกัดกันวิ่งตามไม่ทันครับวิ่ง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 โอ้ยตายไม่ได้นั่นน่ะ หนีไปแล้วนะครับ <laughs> เนี่ยกำลังดูมันมันเลยเนี่ยเหลือสองอันไว้ทำอะไรครับปักมั่วๆนะครับ ตรงนี้ตรงนี้โอเค โอเค เงียบอ่ะ เงียบ เงียบเอาละ เออจุดประสงค์ของคลิปนี้ผมขอย้ำอีกทีครับว่าผมจะลงเหมืองครับผมนะแต่ก็ตอนนี้ผมขออนุญาตทำการ ปลูกพืชผักสวนครัวผมก่อนนะครับ เออนี่นี่นี่แนะนำนะให้ปลูกไว้รอบแมปครับเพราะว่าการ monster ได้ดีมากครับไอ้นี่ มันกันได้ดีจริงๆนะผมยอมรับเลยคือแบบพอจะมีตัวอะไรขึ้นเกาะแล้วมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะโดนหนามก่อนนะครับ แหม ยิ่งไอ้พวกอะไรอะซอมบี้ใต้น้ำอะไรแบบเนี้ยโอ้โหยิ่งแล้วเลย มาขอขุดเน็ตเน็ตเน็ตจริงๆมันก็ขึ้นไม่ได้แต่บล็อกแรกแล้วนะ เออผมขอ ขุด ลงไปหนึ่งระดับนะครับ โอเคอย่างเงี้ย ขอลงไปอีกหนึ่งระดับ กับคุณแก๊บ เอาอาหารไปมือซ้ายอย่างนี้โอเคปักท็อตตรงนี้ ปลูกนะครับปลูกปลูกปลูก ผมเชื่อว่าถ้าเกิดดัดแปลงเกาะนี้อีกนิดหน่อยมันจะผมเชื่อว่ามันจะมันน่าจะเป็นเกาะที่สวยมากครับนะเอาละได้เวลานอนนะครับ โอเค โอ้อันนี้ <laughs> ไม่ต้องแปลกใจครับว่ามันคืออะไรครับอันนี้ผมนั่งแก้ shader ให้มันลื่นนะครับโอ้โหแดด โอ้สวยงามอ่ะโอ้โหผมยอมรับเลยว่าไอ้ บี เอส แอล มันสวยจริงๆครับถ้าเกิดใครคอมแรงๆเนี่ยก็น่าจะสวยจัดเลยเลยครับ ไม่ใช่สวยธรรมดาครับสวยจัดเลยทีเดียว ขออนุญาต ขุดเศษเกิน ตรงนี้ โอเคเออทอดจะตกน้ำนะดีมาก เอาพูดตรงนี้แทน มันน่าเกลียดครับไม่ใช่อะไรส่วนยื่นมาเนี่ย โอเควันนี้เราจะไปลงเหมืองกันดีกว่า หมายถึงภายในวันนี้นะ ผมอย่าหาว่าผมพูดบ่อยนะ เออ โอเคขุดดินนิดนึงนะครับโอ้โหเต็มน้ำลี มา โอเคเหมือนว่า อะไรอะไรนะโอ้แซลมอนหวัดดี รู้สึกว่าในนั้นจะเป็นถ้ำใช่ไหม เหมือนจะเป็นถ้ำขนาดใหญ่ด้วยโอเค จอเราไปเอ่อทำการ ปลูกนะเนี่ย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 พอจะเข้าบ้านตัวเองมันต้องเจ็บทุกรอบเลยเนี่ยเออเห็นไหมจะเข้าบ้านตัวเองทีแรงแบบมันต้องทนเจ็บทุกรอบเลยแม่ ผมขอโอ้โห เพียบเลย ขอบคุณแก๊บอ่า เอาละดินมันมีหญ้าขึ้นหมดแล้ว ขอบคุณครับอ่ามา ผมจะถมพื้นให้มันเท่าๆกันก่อน หนึ่งสองสามสี่ ทุบท็อตออก เห็นไหม อยู่แล้วหิวละ เงือบดีมาก เอิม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  ผมมันน่าจะถมได้หลายส่วนเลยแล้วเนี่ย โอ้ยไม่ใช่ อ่ะขอบคุณแกอ่ะทีนี้ก็รอหญ้าขึ้นนะครับหญ้าขึ้นก็โอ้ยสวยจริงเกาะเรา ชมเกาะตัวเองครับว่าสวยเกิดว่าเราเอ่อปลูกตรงนี้เพิ่มนะครับน่าจะเป็นอะไรที่สวยมาก ไม่ใช่อะไรครับปัญหาคือไม่ใช่ว่า อะไรครับคือความปลอดภัยก็จริงแต่ขี้เกียจเก็บเบอร์รี่ครับผมนะ <laughs> มันต้องเจ็บนะไม่ใช่อะไรแล้วขี้เกียจแบบนั่งฟังตัวเองมันมันเจ็บอะจิกจิกเจียกอะไรก็ไม่รู้นะครับอ่ะละโอเคมีน้องปลาหมึกนะครับอ่ะละ เราจะมาลงเหมืองตรงไหนดีครับผมอ่ะงั้นเราขุดตรงนี้เลยละกันนะครับถ้าใครไม่มีใครว่า หรือว่าตรงนู้นดี เอ่อตรงนี้ดีกว่า ตรงเกาะดีกว่านะครับเป็นอะไรที่ดีกำลังดีเลย ตรงนี้นี่นี่นี่เอาข้อซอกนิดนึงอ่ะนี่โอ้ copper อีกแล้ว ขอบคุณกีบอ่ะขุดลงไปเลยเออผมยังไม่พร้อมเลยครับ <laughs> อาหารเรามีแค่ห้าอันนะครับห้าชิ้นเนื้อหมู เป็นอะไรที่โคตรสุดเลยครับนะ เอามาให้หมดเลยโหทองทั้งทองทั้งเหล็ก ถ้าเกิดผมได้เหล็กมาผมจะเอาไป craft อันนี้อย่างแรกเลย <laughs> เอาไป craft pickaxe อย่างแรกเลยนะครับอ่านี่หนึ่งเอาเอาไปเพิ่มนี้ขอบคุณแก๊บอ่ะ ผมต้องการ pickaxe เพิ่มนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก craft มาอีกสองอันนะครับ ไม่รู้เอามาก่อน เงียบอ่ะโหได้มาตั้งสิบสองอัน ครับหน่อยแคบอ่า pickaxe pickaxe ไม่ใช่อะไรขี้เกียจวางเอง อ่ะครับคุณแคบโอ้ได้มาทั้งสองอันมาเราพร้อมลงเหมืองแล้ว <laughs> เราพร้อมลงเหมืองแล้วมา เออลืมเก็บของ สายงานนี้เราได้หินเยอะแน่ๆเลย เอาถ่านมาทำไมครับ เอาถ่านมาใส่นี่ไว้ เออเอาหมูออกมาเออ อันนี้ก็เตรียมสำรองไว้นะครับอืม ถึงแค่ไหนเอาแค่นั้นพอนะครับขุดเหมืองไม่ต้องไปซีเรียสมากเอาละไป ว่าแต่ท็อตเรายังไม่มีสักก้อนเลย เอ้ยเนี่ยเนี่ยไอตอนที่เราอยากจะลงมันก็ไม่พร้อมนะครับนะโอ้โห เอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้มากี่อันเอ่ย สามสิบสอง พอแล้ว เหลือไว้ใช้บ้าง เหลือไว้ใช้บ้างอ่ะโอเค อย่าลืมนะครับว่า monster จะเกิดที่มูดศูนย์เท่านั้นแล้วก็ไม่ต้องแตะท็อตเยอะนะครับอ่าโอเคขุดสามบล็อกตรงนี้ครับเผื่อระยะด้วยโอ้โหดินอีกแล้ว copper อีกแล้ว มา ขี้เกียจขุด เงียบเงียบเงียบ ขุดไป เงียบ เงียบเงียบเงียบ โอเคผมว่าผมเปลี่ยนอะไรดีกว่านี่นะอย่าโยนท็อตทิ้งนะไม่เอา ตรงนี้นิดนึงนะครับ ขอบคุณครับ เอา pickaxe ทุบไปรูดนะครับไม่ต้องไปอะไรมากนะครับ เห็นไหมขุดลงไปสามบล็อกครับมันจะเป็นการเพิ่มหัวให้เราด้วยหรือเปล่านะครับ โอเคอ่าเป็นการเพิ่มหัวนะครับอ่ะ อ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม คาใจว่าติดหัว อ๋อ โอเค เราขุด ไปเอ่ออะไรพิสดารหนึ่งระดับนะครับโอเค อย่างนี้โอเคเราต้องเว้นไว้หนึ่งบล็อกด้านบนนะครับ หนึ่งสองสาม สี่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ อ่ะครับแก๊ปหนึ่งสองสามสี่ โอ้ยนี่ยังไม่เจออะไรเลยขุดมันลึกแล้วนะเนี่ยโอ้โห หนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวก่อนขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคมาแล้ว โอ้ย ช่วงนี้ปวดหลังปวดหลังไปแล้วไม่รู้นะครับนั่งเก้าอี้บ่อย นะไม่ใช่นั่งเก้าอี้บ่อยนั่งนานนะครับ โอเคเอ้ยเอ้ยเราเจออะไรเราเจออะไร copper again โอ้โห copper แกจะเอามาทำไมเยอะแยะเอามาทำอะไรตั้งเยอะแยะถามจริงเหอะขอร้อง โอ้ผมไม่ได้ต้องการ copper เยอะขนาดนี้ขี้เกียจขุดนะครับอันไหนไม่ใช้ก็ไม่ขุดนะครับเรียบร้อยพังแล้วหนึ่งนะครับแตกหนึ่ง โอเค มันต้องลงไปขนาดไหนนะ โอ้นี่คงต้องลงยาวเลยใช่ไหมโอ้โห เนี่ย ตามใจ Minecraft หน่อยนะครับ เงียบ เงียบ เงียบแปะไฟอ่ะ เงียบเงียบเงียบ ระดับนี้มันควรจะเจอพวกถ่านพวกเหล็กอะไรได้แล้วเจอแต่ copper เนี่ย เออเจอแต่ copper เนี่ยเอาไปทำอะไรไม่รู้นะครับ เฮ้ยอันนี้จริงจังผมไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับ copper ฮะโอเค เหมืองป่ะเนี่ย หรือว่าแถวนี้จะเป็นเหมืองนะครับ โอ้โหเอาสลอดเลย อะไรไม่ต้องเรียกร้องเออ ว่าเบอร์เบอร์อะไรแถวนี้ สลิดติดคอนะพี่ เอ่อ ไม่มีอะไรเลยทำไมมัน หนึ่งสอง โอเค การขุดเหมืองผมถือว่าเป็นการปั๊มหินที่ดีวิธีหนึ่งเลยนะครับ โอเค โอเค ตอนนี้ monster ขอลักหน่อยได้ไหมขอคีย์ลัดหน่อยได้ไหม เฮ้ยทำไม่ได้อะทำยังไง ผมลืมไม่ใช่อะไร ไม่รู้ขี้เกียจทำเลยนะ ผมว่าให้เดามันน่าจะอยู่แถวนี้แหละแต่ไม่อยากไปครับขี้เกียจไป โอเค เงียบเงียบ โอ้นี่เราขุดมาลึกมากเลยนะเนี่ย โอเคเฮ้ยโปรแกรมหายอ๋อตกใจหมด เอช ยู ดี ไม่ขึ้นอีนี่ อ๋อ เอฟ หก โอเค เอฟ หก เป็นการปิด เอช ยู ดี โอเคอันนี้เพิ่งโหลดมาใช้นะครับลง Windows ใหม่ โอเค ไม่ใช่โหลดหรอกเป็นการเออเขาเรียกว่าเอามาใช้นะครับ ไม่เจออะไรจริงๆ เฮ้ยไม่เจออะไรเลย โอ้โห นี่เจอแต่หิน หินอะไรเนี่ย แกรนิต ใช้เกลือซีปุ๊กอันนี้หินอะไรครับ หินแกรนิตโอเค ไม้มีปัญหา เอ่ออย่างนี้ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ไม่เจออะไรเลย บอกตรง เอ้ย ขออะไรดีสักอย่างหน่อยสิ แล้วผมจะขุดตรงนี้ทำไม เอ่อ ไหนดูสิ อุ้ย นี่เริ่มจะหงุดหงิดนิดนึง เอ่อวันนี้ฮะนี่อะไรเนี่ย The hell ไม่รู้ โอเค ปักท็อตนิดนึง เอ่ออย่างเงี้ยอุ้ย ตกใจหมด โอ้โห มา เอ่ออย่างเงี้ย อย่างเงี้ย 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 โอเค แมปโอ้เดือด ด้านล่างเป็นเหมืองครับ ขุดไปขุดมาเจอเหมืองได้ไง ไม่รู้เรื่องเลย ขอขุดสักนิดนึง ขอสักนิดนึงนี่ น่าสนใจ ลองลงไปดูหน่อย อุปกรณ์ชุดเกราะไม่ต้องมี โอเค เอ่ม ผมขอเวลานอกสักแป๊บหนึ่งนะครับ มาละ โอเค ไม่เอาเลย เอ่อ สวัสดีฮะ สบายดีนะฮะ เดี๋ยวมาหาเรื่องผมนะเพ่โอ้โหพี่ทำโคตรใหญ่ โอ้โห What wrong with this? โอ้ copper อีกแล้ว อะไรกันนะกันหนากันที่นี่ ไปดูสิ โอเค รู้สึกว่าเวอร์ชันใหม่นี่มันทำยากใหญ่เอาตรง โอเคอยากไปขุดตรงนี้แล้วมันมีอะไรไม่รู้ อู้หิน อันนี้คือหินอะไรกัน deepslate โอเค นี่คือ deepslate โอ้โห โอ้โหอลังการงานสร้างเหลือเกิน ในเมื่อผมเป็นสายลุยงั้นก็ไปเลยดีกว่า มา หวัดดีฮะ อือ skill ว่าไงพี่ชายไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ อู้เหล็ก มายุ่งนะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรพี่พี่อย่ามาทำอะไรผมนะอย่า ส่วนฉัน deepslate ล้วนๆเลย นั่นมีแสงไฟด้วย นั่นคือเออ creeper สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ สบายดีนะโอ้โห ไม่โอ้อย่าอย่าผมไม่ได้ยุ่งกับพี่อย่าอย่ามายุ่งกับผม อย่ามายุ่งกับผม นบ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 ว่าไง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  นบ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  ระเบิดระเบิด ระเบิดอืม ไม่ระเบิดไม่ระเบิด ระเบิดระเบิดดีไม่ระเบิดนะเออว่าไง แหมโห deepslate รู้ว่าเลยยิ่งขุดยากๆอยู่โอเคเราอ่ะ ไอซีละโอ้ลาวากระเหล็กขอบคุณแก๊บ ขอดูเหล็กหน่อยแก๊บ ขอบคุณแก๊บขอบคุณมากแก๊บ เฮ้ยตกใจ อันนี้มันโอเคไม่มีปัญหา ตกลาวาไอ้เหล็ก ขอบคุณแก๊บได้เหล็กมากี่ก้อนแล้วเนี่ย โอ้โหได้มาสิบก้อนแต่ยังดีครับยังดียังดี แต่ท็อตจะหมดแล้วไม่ใช่อะไร ตรงนั้นเหมือนจะมีลานะครับเป็นสาหร่ายอะไรก็ไม่รู้เอ้ยอย่าตกลาวาดีมาก อู้ โอ้โหเหมือง คุณเหมียงครับคุณใหญ่มาก โอ้โหจะใหญ่ไปไหนไม่รู้ รู้ป่ะดิ ว่าดิเพ่ พี่ฮะโอ้อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คือลาพิษ อ่ะนี่คือลาพิษ โอเค โอ้ท็อตหมดดีดีกว่าไม่ยุ่งละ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 ไม่ยุ่งนะพี่อย่ามายุ่งกับผมนะพี่ อย่ามายุ่งนะพี่ ขอกลับบ้านอย่างสงบนะพี่ดีมาก โอ้ เอ้ยซอมบี้ เอ่อ ไหนดูสิ นี่เราลงมายังไงให้มันถึงขนาดนี้กัน ขอบล็อกหน่อยครับโอ้บล็อกเยอะมาก ขอบคุณแคบขอทำทางขึ้นก่อน เนื้อเนื้อโอ้ต้องขึ้นยาวเลยเอาละด้านบนมืดแล้วเตรียมสู้กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ไหน โอ้ในถ้ำก็ไม่เว้นในบ้วนบนก็ไม่เว้น ปัญหาท็อตหมดเกลี้ยง ปักปักท็อตเยอะไปหน่อย sorry เอิ่ม ขอเอาอาหารด้วยมือซ้ายนิดนึงอย่างน้อยแล้วก็ลงเหมืองครั้งนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่ได้เหล็กมาสิบสองก้อนนะ โอเค copper สวัสดี โอเคด้านนอกมันจะ มันกี่โมงกี่ยามโอ้นี่วันที่สามแล้วโอเค ถือว่าเป็นวันที่ดีดีนะครับไม่ยุ่งนะครับ อย่านะพี่เอะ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 สบายดีนะโอเค เอาอะไรได้เวลาเก็บของนะครับโหเดี๋ยว copper มีตั้งชุดกว่าๆแล้วโอ้มาทำไมตั้งเยอะแยะขอถามทีเออขอร้องมาปิ้ง แล้วเหล็กมาตั้งเยอะเนี่ย ว่าแต่ไอ้ copper นี่มันเอาไว้ทำอะไรได้บ้าง หืออัดบล็อกเหรอ Copper เนี่ยนะอัดบล็อก <laughs> ถามแปลกๆงั้นผมเอามาอัดบล็อกเลยแล้วกันนะ คืออย่างน้อยผมก็ไม่ได้ใช้แหละนะ เอิ่ม เอาหน่อยแก เอาโหสิบก้อน ได้บล็อก copper มาสิบก้อนนะครับ นั่นอะไรนะ ลาวาเหรอ เออ โอเคเหมือนว่าตรงนั้นจะเป็นลาวา อุ้ยลงเหมืองคุ้มเลยมาสามก้อน อย่างแรกที่ผมจะ craft เลยผมบอกไปแล้วก็คือเอาหาย โหรู้สึกว่าตอนนี้เราขาดแคลนไม้ ไม่ใช่ขาดไม้ธรรมดาขาดแคลนเลยนะ อย่างนี้ อย่างนี้ ขอครับอ่ะขอบคุณเคียบได้ pickaxe เหล็กมาแล้ว ขอเพิ่มขอบคุณเคียบนะครับมากเลยครับ เออมองว่าค่ำคืนนี้มัน สมควรแล้วที่เราจะนอน เราต้องนอนได้แล้วเนี่ยเออเดี๋ยวมันมืดแล้ว ตื่นมาตอนเช้าเสียงจ้ามากโอ้โห เปลี่ยนบรรยากาศทันที เอาล่ะผมจะหาอุปกรณ์ที่จำเป็นแล้วก็คราฟกล่องเพิ่มเลยครับ ผมว่าไม้เราไม่พอแล้วอะเราเหลือเจ็ดไม้ไม้เจ็ดอันหนึ่ง ผมว่าเราควรจะไปหานะครับ เอาจริงๆเสียงอะไรเสียงปลาหมึกโหปลาหมึกแบบซูดน้ำแบบหืม ซูดน้ำได้แบบสุดยอดมาก โอเค มายุ่งกับผมนะพี่ โอ้ตัว no no โอ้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  การเก็บเบอร์รี่เป็นอะไรที่ยากเย็นแสนเข็ด เครื่องใจใครเนี่ย ดีมาก ดีมากขอบคุณครับเด็กดีเด็กดี มาเรามาเก็บเบอร์รี่กันอีกสักนิดนึงดีกว่าเบอร์รี่โตแล้วมันสวยอะ My goodness มาอย่างเงี้ย เออนะครับจะว่าไปปลูกไปจะวันหนึ่งแล้วยังไม่ค่อยจะโตเท่าไหร่นะครับ ต้องใช้อะไรเร่งปะเนี่ย ใช้สารเคมีเร่งเปล่าดีมาก อ่าโหเบอร์รี่เยอะมาก ขอบคุณแกครับ อาหารเราไม่อั้นนะครับกินเบอร์รี่ทั้งวันก็ยังได้นะครับนะ เออเอือบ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 โอ้ปลูกรอบเกาะนะครับ โอ้มันจะเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยนะปลูกรอบเกาะเนี่ยดีมาก ไม่โอเคที่เหลือก็เก็บไว้กินนะครับนะ เก็บไว้กินนิดนึง เอาล่ะได้เวลาที่เราจะต้องไปขุดไม้ไม่ใช่ขุดไม้ตัดไม้เพิ่มนะครับขยายทำลายป่านะครับ คือถ้าไม่ทำลายป่ามันก็จะไม่มีไม้ใช้นะครับนะโอเค คงไม่มี creeper หลงเหลืออยู่นะโอเค ผมว่าเราคงต้องใช้ไม้สปูเอ้ยมาจากไหนเนี่ย อ้าวอ้าวอีนี่อ้าว ขอบคุณครับ เดี๋ยวดีแล้วที่ Minecraft ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเยตินะครับถ้าเป็นเยตินี่มันน่ากลัวนะ เยติก็มันเป็นเหมือนอะไรแบบเป็นกอริลลายักษ์หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไหน ไปไหนแล้วต้นไม้ ครับเมื่อกี้ผมแกมันไปคามต้นไม้วะเนี่ย จริงด้วย โอ้ sapling มาดีมากดีมากดีมาก ลงมา เอามันไปคาอยู่ไหนแล้วบัดที่นี่โอ้นู่นเลย อ่ะขอบคุณเกฟอ่ะแปรรูปไม้เลยแล้วกันนะครับไม่รอ เห็นไหมตัดต้นหนึ่งได้ตั้งสามสิบสองแผ่นนะโอ้โห เงียบ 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 อ่าเรียบร้อยขอบคุณแคบ เกี่ยวโห เพราะว่าเราเก็บสักประมาณสองชุดกว่าๆก็น่าจะดีนะครับนะ คือ คือไม้แผ่นหนึ่งมันแปรได้ตั้งสี่ก้อนก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับว่าเราจะไม่มีขาดแคลนไม้อีกต่อไป เห็นไหมดูได้มาตั้งชุดกว่าๆแล้ว โอ้โหต้นหนึ่งที่คุ้มเลยนะครับนะ ขอหน่อยเก็บ ขอบคุณเก็บอ่ะ คลิปหน้าเราควรจะทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้แล้วกันนะครับว่าเราควรทำอะไรต่อเอ้ยอะไรตกใจหมด เก็บไม้นิดหนึ่งอ่ะดีมาก ห้าสี่ยี่สิบได้มายี่สิบนะครับโอเค ตรงนี้อีกตรงนี้อีก เงียบ เงียบ เงียบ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  เงียบ อ่ะดีมาก เสียงเหมือนหิมะมันเพิ่มปะเนี่ย มันปูหิมะเพิ่มปะเนี่ย น่าจะอย่างนั้นอ่ะขุดต้นไม้ ดี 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 ดีมากโห ตัดทีเดียวคุ้มเลยอ่ะปลูกทดแทนนะครับคุณเราต้องปลูกทดแทนนะครับนะเออ ต้นเฟิร์นนี่มันไม่ drop อะไรใช่ไหมโอเค โอ้ไม้ไม้มันทำไมต้นมันมีแค่นี้เนี่ย โอ้โหตอบักอย่างสูงแต่ต้นไม้มีนิดเดียว มาไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ต้นไม้สิเขาเรียกว่าตอไม้มีนิดไม่ใช่ตอไม้ใบไม้มีนิดเดียว ไหนดูสิ โอ้โหได้มาสี่ชุดแล้วบอกว่าสองชุดสามชุดกว่าๆนี่ได้มาสี่ชุดแล้วเห็นไหมโอ้โหเกาะเราสวยนะครับดูโอ้โหแต่มันจะโล่งไปนิดนึง แต่ในอนาคตนี้ผมรับรองการันตีได้ว่าไม่โล่งแน่นอนครับ อันนี้แค่เริ่มต้นเฉยๆ ขุดนิดนึง อ่าครับคุณแก๊บจะสูงไปไหนเนี่ย ไทก้าใช่ไหม เอาอย่างนี้ครับอ่ะเอาละผมก็น่าจะคิดว่าเอาไว้ว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับใครชอบซีรีส์ Minecraft นะครับเอาละอย่าลืมที่อย่าลืมด้วยครับสามารถเอ่อใครจะให้ผมทำอะไรใน อี พี หน้าก็คอมเมนต์มาบอกกันได้แล้วกันนะครับก็ทำไมมันขึ้นไม่ได้เนี่ย เอ้ย โอ้โหมันขึ้นไม่ได้นะครับ <laughs> ขึ้นไม่ดีโอ้โหเยอะจังเลยเอ้ยอย่าติดดีมาก เอาละขออนุญาตเก็บของก่อนโอ้โหไม้ไม่ขาดแคลนกันอีกแน่นอนครับอ่ะเรียบร้อย หมดละคลิปนี้นะเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับเออเขาเรียกว่าอ่ะเอา เอางี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ